ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงต่างๆ มารบกวนเราแบบไม่รู้จบ เสียงรถที่วิ่งผ่าน เสียงโทรศัพท์ เสียงผู้คนที่พูดกันไม่หยุด เรามักลืมไปว่า ความเงียบ มันก็มีเสียงของมันเช่นกัน เสียงที่ไม่ต้องได้ยินด้วยหู แต่รับรู้ได้จากสัมผัสพิเศษ บางคนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายโดยไม่เคยได้ฟังมัน แต่บางคนกลับได้ยินเสียงนั้นชัดเจนกว่าที่ใครจะเข้าใจ เสียงที่ลอยมาจากที่ที่ไม่มีใครเห็น เสียงของผู้ที่จากไป เสียงคำเตือน หรือบางครั้ง เสียงของคนที่กำลังจะจากไป นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นด้วยความกลัวจากสิ่งที่เขาได้ยิน และได้เห็น เขาใช้เวลาครึ่งชีวิตพยายามหนีจากมัน แต่สุดท้ายเขากลับพบว่า สิ่งนั้นไม่ได้มาหลอกหลอน แต่มาปลุกให้เขารับรู้บางอย่าง เสียงที่เตือนให้เขารู้คุณค่าของชีวิต เสียงที่ทำให้เขาเข้าใจว่าความตายไม่ใช่จุดจบ บางครั้ง ความเงียบก็ทำให้เราได้ยินเสียงอื่นชัดขึ้น เพียงแต่เราไม่เคยฟังมันจริง ๆ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจิตสัมผัสเกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าเป็นของขวัญจากฟ้า บางคนเชื่อว่าเป็นผลจากกรรมเก่าที่ผูกพันกับโลกวิญญาณ แต่สำหรับบางคนมันเริ่มต้นเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว หลายคนที่มีจิตสัมผัสบอกว่า พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่คนอื่นไม่รู้สึก ตั้งแต่วัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกชื่อในยามค่ำคืน หรือเงาเลือนลางที่เคลื่อนไหวในความมืด ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นภาพหลอน แต่เมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆ พวกเขาจึงเริ่มสงสัยว่ามันคือบางสิ่งที่เกินกว่าคนทั่วไปจะมองเห็นหรือรับรู้ได้ นักจิตวิทยาบางคนอธิบายว่า จิตสัมผัสอาจเกี่ยวข้องกับความไวของสมอง บางคนมีสมองที่ตอบสนองต่อพลังงานรอบตัวได้ละเอียดกว่าคนทั่วไป ส่วนอีกมุมหนึ่ง ผู้ที่เชื่อในเรื่องจิตวิญญาณกลับมองว่า มันคือการรับรู้ของจิตที่เปิดรับคลื่นบางอย่างจากอีกมิติหนึ่ง แต่ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นแบบใด สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ มันมาพร้อมกับความรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเหตุผลและตรรกะ การพูดว่าคุณได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน มักทำให้คนมองว่า คุณบ้า บางคนเลือกที่จะปิดประตูนั้น แต่บางคนเลือกที่จะฟัง และเมื่อฟังมากพอ เขาก็เริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่ได้ยินอาจไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่มันคือเสียงจากข้างใน เสียงจากอีกมิติหนึ่ง คืนหนึ่ง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นจากความฝันที่ไม่มีภาพ มีเพียงเสียง เสียงของผู้หญิงที่เรียกชื่อเขาชัดเจน แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้า มันไม่ใช่เสียงที่ดังจากภายนอก แต่มาจากข้างใน เสียงนั้นอบอุ่นราวกับใครสักคนที่เขาเคยรู้จักและคุ้นเคย เขานิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงจะเงียบไป ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ข่าวอุบัติเหตุที่พรากชีวิตหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อของเธอคือชื่อเดียวกับที่เสียงนั้นเรียก ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย เหมือนเธอมาเพียงเพื่อบอกลา เป็นเสียงสุดท้ายที่ฝากไว้ให้เขา เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเขา บางทีอาจเป็นเขาคนเดียวที่ได้ยินและรับรู้ได้ หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญ แต่สำหรับเขา มันคือหลักฐานว่าความรักและความห่วงหาไม่เคยดับสูญไปพร้อมกับร่างกาย บางครั้งมันแค่เปลี่ยนรูป จากคำพูดเป็นเสียงในความฝัน จากสัมผัส กลายเป็นลมหายใจอ่อนๆที่ลอยผ่านข้างหู เขาบอกผมว่าตั้งแต่วันนั้นมา เขาไม่เคยกลัวเสียงอีกต่อไป เพราะเขาเชื่อว่าเสียงจากคนตาย ก็อาจเป็นเสียงของคนรักที่ยังไม่อยากจากไป คืนหนึ่ง เขาเริ่มฝันซ้ำๆ ในฝันมีเพียงภาพถนนเส้นหนึ่ง มีเงาของใครคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน ทุกครั้งที่รถกำลังจะชน เขาจะสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า หยุดมันยังไม่ถึงเวลา ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นภาพหลอนจากความเครียด แต่เมื่อความฝันนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน เขาเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เช้าวันหนึ่ง เขาตัดสินใจฟังเสียงนั้นอย่างจริงๆจังๆ เขาเลื่อนกำหนดการเดินทาง ทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำเช่นนั้น วันเดียวกันนั้นเอง เกิดอุบัติเหตุใหญ่บนถนนสายที่เขาฝันถึง รถบรรทุกเสียหลักชนรถคันหนึ่งเละจนจำไม่ได้ เขานิ่งอึ้งเพราะป้ายทะเบียนในข่าวคือรถของเขาเอง เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่คอยเตือนเขาคือใคร เป็นพลังจากฟากฟ้า หรือเป็นดวงจิตของใครบางคนที่ยังห่วงใย ตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ได้มาไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่มันคือภาระที่ต้องยอมรับและใช้มันให้ถูกต้อง หลายคนบอกว่าเขาโชคดีที่มีจิตสัมผัส แต่เขากลับยิ้มเศร้าๆแล้วพูดเบาๆว่า ของขวัญ ถ้าใช้ผิดทาง มันก็กลายเป็นคำสาปได้เหมือนกัน เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงียบๆ ข่าวสุดท้ายที่ผมได้รับคือ เขาออกไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก่อนจะจากไปในอุบัติเหตุระหว่างทำหน้าที่นั่นเอง คืนวันเดียวกันนั้น ฝนตกพรำๆ ผมนั่งอยู่ในห้องทำงาน มองแสงเทียนที่ไหวเบา และในความเงียบ จนแทบได้ยินเสียงหัวใจเต้น ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ตรงนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว ไม่ใช่คำพูดชัดเจน แต่มันเป็นน้ำเสียงที่ทำให้ผมคุ้นมาก เสียงที่ผมจำได้ดี ผมหยุดพิมพ์ มองไปรอบตัว ไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่ในวินาทีนั้น ความกลัวที่เคยมี กลับกลายเป็นความเศร้า ผมยิ้มทั้งน้ำตา ผมคิดถึงเขา เขาคนนั้น และวันนี้ เสียงนั้นก็มาถึงผมแล้ว ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองพิเศษกว่าคนอื่น สิ่งที่เรียกว่าจิตสัมผัสสำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ แต่มันคือความรู้สึกที่ไวต่อสิ่งรอบตัว รับรู้ได้ถึงพลังเหนือธรรมชาติ ความเศร้า ความคิด หรือแม้แต่ความห่วงใยของคนที่จากไป หลายคนมองว่าการมีจิตสัมผัสคือของวิเศษ แต่สำหรับผม มันคือภาระที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ เพราะทุกครั้งที่ได้ยิน หรือเห็นภาพบางอย่าง ผมไม่ได้รู้สึกภูมิใจ แต่รู้สึกถึงความรับผิดชอบ ผมต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่โลกอยากให้เห็น กับสิ่งที่เขาอยากจะสื่อ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป บางครั้งสิ่งที่ผมสัมผัสได้ มันคือความรักความห่วงหาของคนที่ยังไม่อยากจากไป หรืออาจเป็นเสียงของใครบางคนที่แค่ต้องการบอกลาอย่างสงบ มันทำให้ผมเชื่อว่าชีวิตกับความตาย มันไม่ได้ห่างกันนัก มันเป็นเพียงสองห้องในบ้านเดียวกัน มีเพียงประตูบางๆกั้นไว้ ทุกวันนี้ผมจะไม่พยายามหนีจากเสียงเหล่านั้นอีกต่อไป ผมเลือกที่จะฟัง ฟังด้วยความเข้าใจ เพราะจิตสัมผัสสอนให้ผมรู้คุณค่าของปัจจุบัน และทำให้ผมรู้ว่าในความเงียบของโลกใบนี้ ยังมีเสียงของความรักที่ไม่เคยดับสูญอยู่เสมอ เขาอาจจากไป แต่สิ่งที่เขาสอนเราคือ การมีจิตสัมผัสไม่ได้หมายถึงการมองเห็นผีหรือรู้อนาคต แต่มันคือการเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าที่คนทั่วไปมองเห็น มันคือความสามารถในการฟังสิ่งที่ใครคนหนึ่งพยายามจะบอกเรา แม้จะอยู่คนละโลกก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกและสัมผัสได้เหมือนกัน อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ